อ่ะสวัสดีครับอยู่กับ Mobile Legends นะครับอยู่กับ เอสเตท ใน EP ที่ 5 นะครับ EP ที่ 5 เนี่ยเราจะเน้นที่ cooldown แล้วก็เน้นที่เลือดครับป้องกันจะไม่เน้นเยอะมากครับคือเน้น support และฟื้นฟูตัวเองแล้วก็ support เพื่อนด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูที่เกียร์ครับ เข้าที่เกียร์เอสเตทเลยครับ ก็จะใช้รองเท้าเวทมนต์นะครับแล้วก็ยันปลุกเสกนะครับแล้วก็คาถาเหมันนะครับ กษัตริย์กระหายเลือดนะครับ เกาะกำแพงหาล่าสุดท้ายเนี่ยเป็นอมตะนะครับ ก็ยันปลุกเสกเนี่ยคุณสมบัติของยันปลุกเสกนะครับเมื่อเราฆ่าหรือช่วยเพื่อนฆ่าเนี่ยเราจะได้ mana กลับคืนมา 20% นะครับภายใน 5 วิ เช่นเดียวกับ กษัตริย์กระหายเลือดนะครับเราก็จะได้เลือดมา 20% นะครับ เมื่อช่วยฆ่านะครับหรือฆ่าศัตรูด้วยตัวเองนะครับ2อันเนี้ยเมื่อเราฆ่าฮีโร่ฝั่งตรงข้าม1ตัวเนี่ยเราจะได้เลือด20 mana 20 ซึ่งโคตร work ครับแล้วก็ กระทาเหมันเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นการเพิ่มเกราะของนักเวทด้วยครับแล้วก็เป็นลด cooldown 10% และเวลาป้องกันเนี่ยเวลาเลือดเหลือต่ำกว่า 30% เนี่ยก็จะมีเกราะที่แบบว่าเวลาศัตรูโจมตี basic ใส่มาแล้วจะ slow นะครับแล้วก็โดน damage จากเอสเตทไปด้วยนะครับซึ่งจริงๆแล้วก็เอามาเพื่อเพิ่มป้องกันและลด cooldown ด้วยนั่นแหละ จริงๆจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะครับแล้วก็เกราะกำแพงหารเนี่ยเพิ่มพลังป้องกัน 10% แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี 10% ให้กับสมาชิกในทีมนะครับอันสุดท้ายเป็นอมตะเพื่อเอาไว้เกิดนั่นแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปเข้าเกมกันเลยครับ ลอง test ดูว่า เอ๊ะมันจะดีกว่า เกียร์ที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับ รอเข้าเกมเลยครับรออีกคนนึงกดครับเดี๋ยวเราจะกดไม่ทันครับเรื่องของเรื่อง ก็เล่นเอสเตทสายเนี้ยก็จะใช้ฟื้นฟูก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเวทรักษานะครับเพราะจริงๆแล้วสั่นไหวเราก็ไม่มีอ่ะตอนเนี้ยเราก็คิดว่าเวทรักษาเนี่ย work สุดแล้วครับ เขาบอกว่าต้องการแทงเนี่ยแทงยืนอยู่นี่ทั้งคน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของเกียร์นี้ครับแล้วก็มาดูถ้าเกิดเลเวล15 ตันเนี่ยเอสเตทเนี่ยจะ เขาเรียกอะไร เมื่อเลเวล15 ตันเนี่ยเอสเตทเนี่ยจะลด cooldown ได้สูงสุดเท่าไหร่นะครับแล้วก็จะใช้ skill ได้ทุกกี่วินะครับ ซึ่งสังเกตจากที่ผ่านมานะครับมันจะจบไวมากครับเพราะว่าเซิร์ฟทดสอบอะครับ มันก็เป็นผู้เล่นที่มาจากเซิร์ฟจริงเลเวล15จริงๆก็น่าจะโหดนะแต่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าบางทีก็ ไม่ค่อยโหดอ่ะ ดูเหมือนจะไม่ค่อยโหดนะครับบางรอบก็โหดก็โหดเลยบางรอบไม่โหดก็ไม่โหดเลยครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับมีคินมีเบนมีไลลามีก๊อตมียุนเจ้านะครับฝั่งของเราเนี่ยนะครับมีเอสเตดนะครับอัลฟายุนเจ้าไลลาแล้วก็ไซคอปครับ รอเข้าเกมเลยครับ
Welcome to Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
ก็จริงๆเราอยากจะไป กับตัวแท้งมากกว่าครับ
Smash them! All troops deployed! Launch attack!
อ้าวเดินเลนกลางคนเดียวเหงาเลยทีนี้ ก็อัพ skill 2มานะครับ อัพ skill 2มาเพื่อเดี๋ยวก็ creep เกิดแล้วก็กด bomb creep เลยครับเพราะเราจะได้เลเวลไวๆครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาเลน support เอาครับเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วเนี่ย อาจจะเป็นที่ว่าเซิร์ฟทดสอบตอนนี้เขาให้ผู้เล่นใหม่เข้ามาทดสอบหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับก็เลยกลายเป็นว่า เนี่ยเห็น ID ใหม่เยอะมากแต่จริงๆก็เวลาเข้าเซิร์ฟทดสอบมันก็เป็น ID ใหม่นะ ยิงเข้าไปครับยิงฟรียิงเข้าไปครับ ยุนเจ้ามาให้เรายิงฟรีขนาดนี้แล้วยิงเข้าไปครับโอ้ยโดนโดนโดน ยุนโดนยุนโดนเข้าไปเจ็บครับดอกเมื่อกี้ครับเจ็บครับกด skill ใส่เข้าไปครับอุ้ยงัดมันงัดเข้าไปหาในป้อมฮิวครับฮิวแล้วเดินออกมาครับ ฮิวครับฮิวฮิวสู้ครับ ฮิวสู้ครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวมันงัดอีกรอบนึง <laughs> มันเอาจริงว่ะ <laughs> ตายคู่เลยครับ
First blood. You have slain an enemy.
ได้รองเท้าลด cooldown มาแล้วครับ มันเอาจริงอ่ะ <laughs> แล้วดูดิ
An ally has been slain.
ของเราก็ไปเลนกลางสองไปทำบ้าอะไรก็ไม่รู้ครับ แล้วเล่น support อยู่โดดเดี่ยวอ่ะโคตรน่าสงสารเลย น่าสงสารเขานะ อยู่คนเดียวลำพัง
An ally has been slain.
skill เข้าไปครับ ยุนมึงมามึงแท่งมา แน่แน่แน่ ยิงเข้าให้นี่แน่ นี่แน่ เดี๋ยวมึงเจอลูกโดดเดี๋ยวมึงเจอลูกโดดเอาลูกโดดไปดึง
Bathe in the
<laughs> ลูกโดด
An enemy
ดึงนี่แน่ คือตอนนี้อยากไปเลนอื่นแล้วอ่ะมันเล่น support อ่ะเราเล่น support สาย support อ่ะแล้วมายืนเล่นอยู่คนเดียวอ่ะ
Launch attack.
กดมานี่ดิ เออ มึงจะไปยืนกันทำหาเลยตรงกลางสองตัว กูเหงา <laughs> เนี่ยโดนยุนเจ้างัดเยอะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย อะไรยุน มึงจะโหดอะไรขนาดนั้นมาเด้ มึงเดิน slow แล้วมึงเดิน slow อ่ะเดิน slow อ่ะโอ้
I am the chosen.
เดี๋ยวมึงเจอลูกโดดกูอีกอียุน โผล่หัวมาเด้ <laughs> พวกกูมาแล้วด้วย เอาลูกโดดไปกินโอ้ ลูกโดดมาโดดอยู่ครับ ฮิวก่อนครับให้เลือดเต็มก่อนครับจะได้ชาร์จลูกโดดไปในตัวด้วยครับ มึงอยู่คนเดียวแล้วสิเหงาไหมล่ะมึงนี่เนี่ยแทงเหรอแทงเหรอแทงเหรอเอาดิเอาดิฮิวยิงมันดิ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 เออมึงเก่งแค่ไหนวะยุนนี่เนี่ย
Slain an enemy.
<laughs> รู้จักอำนาจการฮิวซะแล้ว กดฟื้นฟูด้วยนี่ไลลาเลือดเต็ม เก่าขึ้นมากันเลยทีเดียวครับ ตีป้อมก่อนครับ
Bathe
An enemy has been slain.
ตีป้อมยาวๆเลยครับ ทีนี้
Ally has been slain. You destroyed a turret. Request backup.
ยุนเจ้าบอกรวบรวมเลนกลางไอ้สัตว์ที่เมื่อกี้มึงยังไปแย่งกับเขาอยู่เลย วิ่งขึ้นไปครับวิ่งขึ้นไปหาครับมีเบนครับ slow เบนครับ slow เบนครับ slow เบนดึงเข้าไปครับหมากูฮิวแรงกว่าเบนมึงมั่นใจมาเลยมา <laughs> ถึงกับโกยอ่ะ
Darkness is the right hand of the light.
ฮิวก่อนครับฮิวให้ไลลาก่อนครับ
Initiate.
อะไรเบนอะไรเบนไม่กลัวนะ ฮิวครับฮิวครับ
The chosen one.
น่าจะได้ป้อมอีกแล้วครับ
Killing spree.
Is the right
Your team destroyed a turret.
สโลไว้ ยุนเจ้ากูมีช่วยมึงแค่นั้นแหละ <laughs> มานากูหมดแล้ว อ่ะ กดให้มึงก็ได้ยุนเจ้านี่
Holy light.
ชาร์จครับชาร์จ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 เข้าไปแล้วมึงจะเข้าไปสดทำไมเรา
An ally has been
มานากูยิ่งไม่มีอยู่ เอาแล้วมึงตายไปซะยุนเจ้า bye <laughs> bye
An enemy Has been slain.
โชคดีนะครับยินเจ้า กูไปละ
Is the right hand of the
<laughs> ไอเทมชิ้นต่อไปเราจะเป็นกระทาเหมันนะครับ เนี่ยเพิ่งเลเวล7เองเห็นป่ะป้อมไถป้อมไปยาวๆเลยครับ
Request backup.
เนี่ยขึ้นไป fight ป้อมบนอีกแล้ว จริงๆถ้ามีเบนมีอะไรที่แบบว่าไฟเยอะคงไอ้นี่น่าดูนะฮิวครับเล่นมันครับเล่นมันครับ เล่นมันครับเล่นมันครับกด ulti ให้อัลฟาครับฮิวครับฮิวครับสู้ครับสู้ครับฮิวครับฮิวครับฮิวฮิวอัลฟาฮิวฮิว โอ้ สุดอะรอบนี้สุดอะ บอกได้เลย ฮิวอัลฟาสุดๆอะ
An ally has slain the turtle.
อัลฟาแม่งบอกว่ากูเป็นเกย์สัตว์ <laughs> อ๋อไม่ใช่ ดันขึ้นไปใหม่ครับมีคิ้นมาครับยิงเข้าไปครับ
Chosen one.
โอ้มียุนเจ้ามาด้วยครับ ยุนเจ้ามันจะงัดแล้วเนี่ย
Initiate.
อัลฟามึงจะเอาจริงเหรออัลฟา
Is the right
มันเอาแล้วอัลฟามันเล่นกูแล้วหลายตีนด้วยหลายตีนด้วย โอ้เสนอหน้าไปล่อตีนครับ
Shut down.
ลาโลก
Killing spree.
ความเก่าไม่เคยปราณี ใคร
Turret is under attack. Our turret has been destroyed.
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราว่ากันใหม่ครับเราใกล้ได้ไอเทมชิ้นสุดท้ายแล้วครับ
I am only
Launch attack!
คาถาหันเม <laughs> เนี่ยชอบเรียกเล่นอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็เรียกผิด มีก๊อตอยู่ครับมีไลลาครับเราฮิวเลยครับฮิวครับ
Mega kill!
อิเชีย
Darkness is the right hand.
นี่ครับไลลาฆ่าได้เราก็ได้มานาครับเราก็ฮิวให้เขาไปครับ เป็นการตอบแทนครับแต่ว่าเหมือนมีศัตรูวิ่งหนีอยู่ครับมีศัตรูวิ่งหนีอยู่ครับนี่ครับ support heal ให้ทีมยกทีมครับโอ้ทีม support ครับโหดสัตว์ครับ
You have slain an enemy!
นี่ครับ ฆ่ามาอีกหนึ่งตัวครับฮิวครับฮิวครับ กดฮิวที่ฝั่งตรงข้ามถึงกับวิ่งหนีอ่ะ <laughs> สยองอ่ะ ฮิวครับฮิวครับทีม support บวกครับบวกมันยังในป้อมบวกเนี่ยบวกนี่ หลอกให้เพื่อนเข้าไปแทงครับ <laughs> บวกนี่บวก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 
Victory.
<laughs> สั่งการด้วย ไอ้ผู้บัญชาการ นี่บวกมันนี่บวกมันนี่เห็นว่าบวก ดึงมันมาฆ่าดึงมันมาดึงมันมาได้มานามาเพิ่มมาแล้ว กูหมดแล้วยุน <laughs>
Shut down.
ตัวใครตัวมันไว้ ไอ้ดุกดุกไอ้ดุกดุกไอ้สัตว์วิ่งเร็วกูได้ไง แม่งวิ่งแหกโค้งหนีกูเลยเดี๋ยวกูโดนยินเจ้าแทง คินครับคินเข้ามายิงครับหมดแล้วมานาเราหมดแล้ว ไอ้เชี่ย ไลลาครับนี่ครับยืนอุ้ยเจ็บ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  กูคินยิงโคตรเจ็บอะอะไรคินเอาคินโดนดอกนี้เข้าไปเจ็บนะคิน
Your team destroyed a turret.
คินผู้ห้าวหาญครับ
Turtle resurrecting soon.
เน่าไปแล้วครับเราใกล้ได้กระทาเหมันแล้วครับ
Has been slain.
กลับก่อนกลับก่อน ด้านบนครับอัลฟาโดนนี่แล้วครับอัลฟาแม่งกดรวบรวมเลยอัลฟากูฮิวให้มึงแล้วอัลฟาเฮ้ยฮิวไม่ถึง กูฮิวไม่ถึงกูลิงได้แล้วอัลฟา มึงจะวิ่งหนีไปไหนแล้วกูฮิวให้มึงแล้ว
Killing spree.
ไอ้นี่ดิ ฮิวให้แล้ววิ่งหนีครับเอาเต่ากันแล้วอัลฟา อัลฟานี่แม่งเป็นหน่วยเรียกตีนนี่หว่า
An ally has slain the turtle.
ไปครับบวกฆ่ามันฆ่ามัน เราเป็นจอมบงการอยู่แล้วครับ โอ้โดนจอมบงการแม่งโดนก่อนเลย มียุนเจ้าอยู่ข้างๆครับเหมือนจะเล่นเราครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เรามีทั้งเวทรักษานะครับแล้วก็มีอันติด้วยครับพร้อมครับ กด regen ก่อนกด regen เอา mana ก่อน
Mega kill.
โอ้โห อันไหนยุนเจ้าที่ไหนมึงเอานี่ไปเลย เงาดึงไว้อ้าวซวยแล้วมึงเลยลา กูหิวไม่ทันแล้วมึงลิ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 งเวทรักษาเวทรักษาหิวหิวหิว ไอ้ที่มึงหันกลับมายิงหน่อยเว้ยเลยลา โอ้กูซับขนาดนี้แล้วมึงยิงให้กูหน่อยเถอะ นี่แน่ ฆ่ามันฆ่ามันเอามานามาให้กูก่อน
An ally has been slain.
กอดงัดกอดมาฆ่ามันครับ
Slain an enemy.
หิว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 ยุนเจ้ายุนเจ้าบวกนี่บวกบวกบวกยุนเจ้า team fight อย่าไปกลัวมันหิวหิว team fight อย่าไปกลัวมันดูเลือดยุนเจ้าเต็มยุนเจ้ามึงไปไหนมานี่บวกมันบวกเร็วนี่ทำไมไม่แทงมันวะ ยุนเจ้ามานาหมด มีเลือดแต่มานาไม่มีครับ รอครับรอครับ อยู่ข้างหลังก่อนอยู่ข้างหลังก่อน นี่ครับยุนเจ้าเข้าไปงัดแล้วหิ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 ว ใส่ขอบจัดการมัน นี่ครับได้มาอีกแล้วครับโอ้ยหิวกดอันติหิวหิวมาดิมาดิคินยิงแรงอ่ะนี่แน่ ใครจะแรงกว่ากันมาคินมาหิวหิวหิวมันงัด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 โอ้ยโอ้ยข้างหลังไอ้มันเล่นกูแล้วไอ้ยุนนั่น อย่ากระทาเหมันมันมีอยู่ โอ้ มันว่ะแต่โคตรเหนื่อยอะ หิวก่อนครับหิวหิวหิวนี่มานานหมดแล้วเนี่ยมึงไม่คิดจะให้กูกลับบ้างเลยไงวะ คินครับนี่ครับโอ้ยคินแม่งยิงทีหัวแทบแตก ถอยถอยถอย ไม่ไหวแล้ว
Holy light will grant me victory.
กลับก่อนครับกลับก่อนครับ
An ally has been slain.
นี่ไงเก๋าเก๋าไม่ยอมกลับมีตายไปแล้วหนึ่งศพเอา ใส่ขอบใส่ขอบ นี่ครับดู skill นะครับ ลด cooldown 40% เนี่ยจะใช้ ulti ได้ทุก27 วินะครับ skill แรกเนี่ยทุก 4.2 วินะครับแต่ว่า skill ที่ 2 ยังไม่รู้ครับอ้าวอ้าวสวยสวยสวยบวกมันเนี่ยบวกมันเนี่ยยุนเจ้างัดเลยงัดงัดงัด ไม่เป็นไรเราเปิด ulti สู้ครับ ฆ่ามันครับฆ่ามันเราสู้ได้อยู่ครับ นี่ครับกดฟื้นฟูให้เพื่อนครับขนาดโดนก๊อต ulti ยังเอาไม่อยู่ครับนาทีนี้ ของเขาแรงจริงครับฆ่าได้มาหนึ่งตัวแล้วครับเบน ulti ก๊อต ulti เอาไม่อยู่อ่ะ ฮิวครับฮิววิ่งครับไอ้ก๊อตมาข้างหลังครับไอ้ก๊อตไอ้ก๊อตนี่ไงก๊อตเก๋าเหรอ เดี๋ยวก่อนไลลา อยู่ข้างหลังอยู่ในป้อมแล้วมาห้าวเดี๋ยวเหอะ แต่ว่า เกียร์นี้ข้อเสียคืออาจจะเป็นมานาที่น้อยครับบวกดิยุนเจ้ามึงจะกลัวอะไรแล้วบวกดิบวกดิ เอามึงจะวิ่งทำไม งัดมาบวกเลยนั่นแหละแค่นี้ก็ตายแล้ว มาใครมันจะเก๋าเฮ้ยมานี่ ไซคอบยืนอยู่ในวงอย่าไปกลัวมัน นี่ยิงเข้าไปยิงเข้าไปมาดิ
Bathe in the holy light.
ฮิวก่อนครับฮิวให้ไซคอบก่อนครับ มานาจะหมดแล้วเนี่ยมันไม่ได้ฆ่าไงครับมานามันก็เลยจะหมดครับ คือถ้ามันได้ฆ่าครับมันก็จะได้เลือด 20% เดินลงมาข้างล่างก่อนครับมีเหมือนมีเพื่อนบวกอยู่ครับ เราจะไปเอาสกอร์ฆ่าครับนี่ครับยิงเข้าไปครับยิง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 มาจะมาเอามานา ฮิวครับฮิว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 ให้อัลฟาก่อนครับมาแล้วครับ item ชิ้นต่อไปครับกษัตริย์กระหายเลือดนะครับ นี่ครับ
You destroyed a turret.
ทีนี้เราจะเหนียวขึ้นมาอีกครับ item ชิ้นต่อไปของเราจะเป็นเกราะกำแพงหารนะครับ ไลลาไลลาโอ้ยโดนเยอะโดนเยอะโดนเยอะไอ้คินนี่ยิงแรงชิบหายเลย
Bathe in the holy
regen ก่อน regen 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 โอ้ยรอบนี้สนุกครับมันได้ใช้ เขาเรียกอะไรได้ใช้ skill เต็มที่ครับ
Is the right
ยิงเข้าไปครับยิงยิงฮิวฮิวโอ้ยไอตัวเล็กจะตายนี่เป็นไงล่ะดูครับภายใน2วิครับเลือดเต็มครับเลือดเต็มเหมือนอย่างกระเสกมาครับ แล้วไปยืนให้มันยิงทำไมกันวะ <laughs> ถอยดิ กลับบ้าน ไอ้ดุกกลับบ้านแล้ว <laughs> กูไม่ช่วยมึงนะ <laughs> กินมาแล้ว โอ้ยกดผิดข้างเลยตัวใครตัวมันกูไม่มีฮิวแล้วถอยถอย ถอยอ้าวมีเบนหลุดมาคนนึงครับเบนครับเบน slow ไว้ครับเรียบร้อยครับหลังแอนครับ มีอัลฟาเราเข้ามาครับโอ้ยกดชาร์จก่อนชาร์จไลลามึงจะเก๋าอะไรขนาดนั้น โอ้ไลลาแม่งวิ่งเอาหน้าไปกระแทกลูกกระสุนไลลาฝั่งตรงข้ามไอ้ดุกโดนเงี้ยไอ้ดุกโดนข้างหลังแล้วเจ้ย ยิงมันนี่ยิงมันยิงมันยิงมัน โอ้ regen ครับ regen ครับอัลฟาเล่นกับคินครับ ถอยดิวะมึงจะห้าวอะไรครับ mana กูไม่มีนะเว้ย โอ้ยฮิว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 ให้อัลฟาก่อนครับเดี๋ยวอัลฟาตาย นี่แม่งที่พึ่งสุดท้ายเลย วูดวูดวูด เอา
Bathe in the holy light.
โอ้ยชาร์จให้อัลฟาครับอัลฟาสู้มัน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  เป็นไงเล่า เบนมึงจะห้าวอะไรเบนมึงมามึงมา
As love yourself.
นี่ครับเลือดเราเพิ่มครับ ถ้าเกิดตัวเราเนี่ยช่วยฆ่าหรือฆ่าแบบเมื่อกี้เห็นป่ะเราได้เลือดจากกษัตริย์กระหายเลือดนะครับจะทำให้เรายืนได้โคตรนานครับยืนแบบชิลเลยอะ ฮิวครับฮิวฮิวฮิวครับโอ้ยไปอยู่ข้างหน้าอีกแล้ว ได้ป้อมแล้วครับป้อมแตกครับ
I am only
ฮิวครับฮิวให้ยุนเจ้าก่อนครับดันเข้าไปครับดันเข้าไปครับขินมาอีกแล้ว ยุนเจ้าแทงคีป กด regen ก่อนครับกด regen ก่อนครับ ถอยครับยุนเจ้ามึงจะหวังพึ่งกูขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย ได้เลยเพื่อนไปบวกดิบวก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  <laughs> กูฮิวให้วะดิมึงจะวิ่งหนีไปไหน บวกมัน ในเมื่อนายเชื่อใจเราขนาดนี้ เราฮิวให้นายเต็มที่อยู่แล้ว <laughs> ไอ้ดุกดุกมึงวิ่งเข้าไปทำไมข้างในกูไปแล้ว <laughs> ลาก่อนยุนเจ้า เอาฟ้าแม่งยืนไว้อะไรเพื่อนอยู่หน้าประตูทางเข้าอ่ะกูไปแล้วกลับบ้านแล้ว
Bathe in the holy light.
<laughs> อยู่ก็ตายห่า ก็ได้แล้วครับเกาะกำแพงหานครับอีกนิดเดียวครับจริงๆแล้วแต่ชอบครับจะออกเกาะกำแพงหานหรือจะออกชุบก่อนก็ได้ครับอันนี้ใช้ออกเป็น เกาะกำแพงหานนะครับ เพื่อเพิ่มพลังป้องกันและเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อน10 เปอร์ครับเหมือนเพื่อนได้รูนส้มอ่ะนี่ครับเกาะกำแพงหานครับ
I am The chosen one.
เอานี่ก่อนดีกว่าครับเราจะได้ใช้มานาได้น้อยลงครับ จะได้ป่ะก็ไม่รู้ไม่ได้ครับ
The enemy has slain the turtle.
ไป มีหลอดครับ หลอดใครวะอ๋อหลอดเราหลอดเรา ก๊อตอะไรเล่าก๊อตอะไรเล่าก๊อตดึงไม่ได้ก๊อต
Enemy has been slain.
ไลลาครับไลลาฆ่าไปครับ slow ไว้ slow ไว้วิ่งไล่ยิงต่อ ฆ่ามันกดฮิวฮิวฮิวไลลาสู้มันนี่ไลลา กด slow โอ้โหคินแม่งยิงหนักมากอ่ะไลลาจะไม่ไหวอ่ะ นี่ฮิวรัวๆแล้วเนี่ย
Love others.
ฮิวฮิวเข้าไปครับ slow ทำฟิวไว้ครับ ฮิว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  นี่นะ <laughs> ยุนเจ้ากูมาแล้วมึงมาฮิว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 ดูไลลาดูไลลาดูเลือดไลลา เข้ามาดิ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 ฮิวโอ้โหไม่ไหวว่ะ
Enemy triple kill.
ตายจนได้คินยิงหนักมากครับแล้วเราเนี่ยเมื่อกี้
Initiate retreat.
ไม่ใช่โดนคินหรอกเราเสือกเสลอหน้าไปอยู่ข้างหน้าครับ รอเกิดครับรอเกิด ไอเทมชิ้นต่อไปเราจะเป็นอมตะนะครับไว้ ตายแล้วเกิดขึ้นมาได้ครับ รอเกิดครับอีก4วิครับ อ่ะเรามาดู cooldown ตอนเต็มแล้วนะครับตอนนี้ ก็ ulti 27นะครับ skill 2 5.7 นะครับแล้วก็ skill ล่างเนี่ย 4.2 ครับ อันนี้คือเต็ม 40 เปอร์เลยนะครับ เราวิ่งขึ้นไปใหม่ครับรวบรวมครับ ไม่รู้ว่าใคร AFK ไปครับ เดินขึ้นไปครับ มาสู้ได้อยู่แล้วครับก๊อตนี่ใส่ก่อนเลย เอาดิ โหพี่ยุนไม่เปิด ulti ใส่เลย เลนล่างนี่อัลฟานี่ยังไงวะ วิ่งไปหาอัลฟาครับอัลฟาฆ่าไปครับ เราอยากได้ rune ครับเพราะเราจะได้ sup ได้ครับ slow ไว้ครับ slow ครับ slow ครับ heal ครับ ขอ rune หน่อยขอ rune ขอ rune โอ้แม่งแทงกันไวมากเลยอะลาดไม่ทันเลยดูดิ <laughs> ลาด rune ไม่ทันเลยครับ มาไอเบนมาเด้ นี่ครับ slow ไว้ครับก๊อตไม่กลัวกลัวที่ไหนอะ ulti อะมาดิฮิวสู้เลยครับฮิวสู้ครับฮิวสู้ครับ โอ้โดนก๊อตนี่แหละโอ้โหยุนเจ้ามึงจะแทงทำไมกูเล่ากูทำอะไรมึงนี่เนี่ยฆ่ามึงได้เลือดกูก็เพิ่มเห็นป่ะครับเลือดเด้งรัวๆเลยครับ ไปไหนยุนยุนยุนไปไหน คือเราได้เลือดเหมือนเรามีฮิวเลยอะ นี่ครับกด skill เข้าไปรัวๆครับกอดไม่น่าจะรอดครับ ฮิวเข้าไปครับฮิวฮิวฮิว support ครับไปไหนเล่า จบครับมันต้องจบแล้วครับฮิวเข้าไปครับดูทีมเราเลือดยังอยู่ครึ่งหลอดมาอมตะมาแล้วไม่กลัวแล้ว กลัวที่ไหนเราเบนเบินเนี่ยยืนข้างหน้าเลยเบนมาดิเบนมา มายุนเจ้าเข้าไปแทงมาเลยครับ ตีป้อมครับตีป้อมครับกดตีป้อมครับกดคำสั่งตีป้อมแล้วครับ
Unstoppable! Victory!
Victory นะครับ มันครับมันครับ คือเหมือนกับว่าอัลฟาเนี่ยถ้า สังเกตอัลฟายังไม่ค่อยเชื่อใจเราเท่าไหร่นะแต่ว่ายุนเจ้านี่แบบว่าห้าวเหลือเกินยุนเจ้ากับไลลานี่แบบยืนหวังให้เราฮิวเลย ก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้ละกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับนี่ได้ MVP ด้วยนะครับรอบนี้เดี๋ยว save รูปไว้ก่อนครับชอบครับรูปมันสวยดีแป๊บหนึ่ง ซึบ save แล้วครับ มีคนขอเป็นเพื่อนเลยครับในเซิร์ฟทดสอบไม่เป็นไรครับพี่กดได้อยู่ ชาเลเวล12เลย ก็นี่ครับ ค่า6นะครับตาย3แล้วก็ assist 21นะครับก็โอเคครับจบคลิปนี้แค่นี้แล้วกันฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ